วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนะ เหมือนมีนัดชุมนุมกันที่เวอร์มอนต์กับฮอลลีวูดนะใน แอล เอ นี่เอง เขาก็มาประท้วงว่า no kings no kings เนาะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็น่าจะ
เขาอารมณ์ประมาณว่าสงสัยจะมองว่าทรัมป์เนี่ยมีความเผด็จการคือทำทุกอย่างด้วยความคิดของตัวเอง
อืม
มันก็ไม่ต่างจาก ความเป็นแบบว่า
เผด็จการเหรอ
ระบอบเผด็จการเป็นกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยนะ สั่งอะไรลงมาแล้วก็ทุกคนก็จะต้องรับนโยบายแล้วก็ทำให้ตอนนี้แคลิฟอร์เนียค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากพอสมควร
อืม
อันนี้ก็เป็นการนัดชุมนุมกันที่ ใหญ่มากเนาะที่ไม่ใช่อยู่ใน downtown อันนี้อยู่ใกล้ๆไทยทาวน์ของเรานี่เองนี่คือแบบว่าไม่เคยเห็น ภาพอะไรอย่างนี้เลย ก็
อืม
แอบขนลุกเหมือนกันเนาะ
พลังประชาชน อืม แล้ววันนี้ที่ที่สำคัญก็คือวันนี้เป็นวันเกิดของโดนัลด์ทรัมป์เลยเนาะที่วอชิงตันเขาอาจจะมีพิธีใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุยกันว่าเป็นพิธีที่ เอ่อเป็นการจัดที่เปลืองงบประมาณเหลือเกิน เพราะว่าต้องมีทหารต้องมีเรือต้องมีเอ้ยไม่ใช่เรือเป็นเรือเครื่องบินเป็นเครื่องบินรบอะไรอย่างเงี้ยมามาโชว์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมอะไรเขาก็
โอ้ถ้าอันนี้เป็นการใช้งบประมาณประเทศนี่ ต้องมีปัญหาตามมาแน่นอนในเรื่อง การทุจริตคอร์รัปชันเพราะว่ามันไม่ใช่งบประมาณที่ใช้ไปใน เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเนาะ
อืม
ก็เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไง